แน่นอน ต่อไปนี้คือบทความความยาวประมาณ 800 คำเกี่ยวกับ 2025 Shelby Cobra ในภาษาไทย 2025 Shelby Cobra การกลับมาของตำนานด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย Shelby Cobra เป็นหนึ่งในรถสปอร์ตระดับตำนานที่ได้รับความนิยมและถูกจดจำมากที่สุดในประวัติศาสตร์วงการยานยนต์ ตั้งแต่การถือกำเนิดในยุค 1960 โดยแคโรล เชลบี้ตำนานแห่งวงการมอเตอร์สปอร์ตรถรุ่นนี้ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความแรง ดุดันและดีไซน์ที่ไม่เหมือนใครในปี 2025 Shelby ได้สร้างความฮือฮาอีกครั้งด้วยการเปิดตัว Shelby Cobra รุ่นใหม่ที่ผสมผสานความคลาสสิกกับเทคโนโลยียุคใหม่อย่างลงตัว ดีไซน์ ย้อนรอยอดีตด้วยความทันสมัยแม้จะเข้าสู่ปี 2025 แต่ Shelby Cobra ใหม่ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของรุ่นคลาสสิกไว้อย่างเหนียวแน่น เส้นสายของตัวรถยังคงมีความโค้งมนทรงพลัง กระจังหน้าใหญ่ล้อแม็กแบบสปอร์ตและไฟหน้าทรงกลมที่ดูเรียบง่ายแต่ทรงพลัง โครงสร้างตัวถังผลิตจากวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์และอลูมิเนียมน้ำหนักเบา ซึ่งช่วยลดน้ำหนักโดยรวมของรถและเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่งอที่เพิ่มเข้ามาคือเส้นสายที่ดูทันสมัย ไฟท้ายเลดทรงเฉียบคมกระจกมองข้างแบบดิจิทัล และระบบแอโรไดนามิกแบบ active ซึ่งช่วยให้การไหลเวียนอากาศรอบตัวรถมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นขณะวิ่งด้วยความเร็วสูงขุมพลัง เครื่องยนต์ V8 Hybrid ที่แรงแบบไม่ปราณ หัวใจหลักของ 2025 Shelby Cobra คือเครื่องยนต์ V8 ขนาด 5.0 ลิตรพ่วงระบบไฮบริดให้กำลังรวมมากกว่า 800 แรงม้าแรงบิดสูงสุดมากกว่า 900 นิวตันเมตร ซึ่งเป็นพลังงานที่เหนือกว่ารุ่นก่อนๆอย่างเห็นได้ชัดแต่บไฮบริดของ Shelby Cobra ไม่ใช่เพียงเพื่อประหยัดน้ำมันเท่านั้น แต่ยังช่วยเสริมแรงบิดในรอบต้นและรอบกลาง ทำให้การเร่งความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้เวลาเพียง 2.9 วินาที นอกจากนี้ยังมีโหมด Track สำหรับการใช้งานในสนามแข่งที่ดึงพลังจากทั้งระบบเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้าออกมาอย่างเต็มที่บขับเคลื่อนและช่วงล่าง Shelby Cobra 2025 ใช้ระบบขับเคลื่อนล้อหลัง RWD เพื่อรักษาความรู้สึกคลาสสิกของรถสปอร์ตแท้ๆ แต่เสริมด้วยระบบควบคุมแรงบิดอัจฉริยะ Torque Vectoring และช่วงล่างแบบ Adaptive ที่สามารถปรับความแข็งอ่อนตามสภาพถนนหรือโหมดการขับขี่มาลัยไฟฟ้าแบบแม่นยำสูงพร้อมระบบฟีดแบ็กจำลองความรู้สึกจากพื้นถนนจริง ช่วยให้ผู้ขับขี่สัมผัสได้ถึงความดิบและเร้าใจในแบบเดียวกับ Shelby Cobra ยุคดั้งเดิม LR ในห้องโดยสาร คลาสสิกและล้ำยุคภายในของ Shelby Cobra 2025 ยังคงสไตล์เรียบง่ายแบบรถแข่งยุค 60S แต่เพิ่มความทันสมัยเข้าไปอย่างลงตัว เบาะหนังแท้แบบ bucket seat พวงมาลัยทรงสปอร์ต 3 ก้านแบบดั้งเดิมแต่ติดตั้งหน้าจอดิจิทัลขนาด 12 นิ้วที่สามารถปรับเปลี่ยนข้อมูลได้ตามต้องการ เช่น G-Force รอบเครื่อง อุณหภูมิ และระบบนำท่อบอบ Infotainment ใช้แพลตฟอร์มใหม่ที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto มีระบบเสียงจากแบรนด์ระดับพรีเมียม พร้อมระบบควบคุมเสียงและการสั่งงานด้วยเสียงผ่าน AI ความปลอดภัยและเทคโนโลยีแม้จะเป็นรถสปอร์ตสมรรถนะสูง แต่ Shelby Cobra 2025 ไม่ละเลยเรื่องความปลอดภัยรถมาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่แบบครบถ้วน เช่นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ AEB บควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ล้องรอบคัน 360 องศาระบบช่วยจอดอัตโนมัติบเตือนจุดอับสายตาทคโนโลยีการเชื่อมต่อผ่าน 5G ยังช่วยให้สามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ของรถจากระยะไกล Over the Air Update และเชื่อมต่อกับศูนย์บริการ Shelby ได้ตลอดเวลาผลิตจำกัดและราคาสูงตามตำนาน Shelby Cobra 2025 จะผลิตจำนวนจำกัดเพียง 1,000 คันทั่วโลกเท่านั้นแต่ละคันมีหมายเลขลำดับการผลิตเฉพาะ และสามารถเลือกตกแต่งตามความต้องการของเจ้าของได้ ทั้งสีพิเศษ ลายเส้นแต่งตัวถังวัสดุภายในและระบบช่วงล่างเฉพาะราคาจำหน่ายเริ่มต้นที่ประมาณ 250,000 ดอลลาร์สหรัฐอเมริกา ราวๆ 9 ล้านบาทก่อนภาษีในประเทศไทย ซึ่งถือเป็นราคาที่สูงแต่เหมาะสมกับสถานะ รถสะสมระดับตำนาน Shelby Cobra 2025 ไม่ใช่เพียงการนำชื่อเสียงในอดีตกลับมาใช้ใหม่ แต่เป็นการฟื้นฟูตำนานให้เข้ากับโลกยุคใหม่ ด้วยการผสมผสานสมรรถนะความสวยงามและเทคโนโลยีเข้าด้วยกันอย่างกลมกล่อม รถคันนี้คือสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์ของ Shelby และความมุ่งมั่นสู่อนาคตอย่างแท้จริงหากคุณเป็นคนรักรถสปอร์ต หรือเป็นแฟนตัวยงของ Shelby Cobra รุ่นเก่ารุ่นปี 2025 นี้คือ ความฝันที่กลายเป็นจริง อย่างไม่ต้องสงสัย หากคุณต้องการให้จัดรูปแบบบทความนี้สำหรับเว็บไซต์ บล็อกหรือเอกสาร PDF แจ้งได้เลยครับ